โอ เอ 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 พี่น้องบ้านเราก็ตามเล่าตามบอกอยู่ทุกมุมทุกซอก ดอกนางามเอ่ยไปตามเรือนตามบ้าน ทั้งทางไกลและทางไกลเขาตั้งให้ เป็นทางการวัดบ้านพะไลพระใบฎีกาให้เป็นเจ้าคณะตำบล เพราะท่านเป็นผู้รู้วิชาพระใบฎีกาไชยเชฏฐ์บวชถือศีลอันวิเศษนับว่าเป็นชั้นปัญญาชน ชั้นปัญญาชนคนมาวัดญาติโยมเขาก็ใช้ปัญญาชม ปัญญาเฉยจะนับดูปีเดือน ท่านบวชเรียน มาหลายปีดามันศึกษาธรรมะพระวินัยพระไตรปิฎก ท่านสร้างแต่บุญปฏิบัติตามรอยพระศาสดาโลกอยู่คองผ้าเหลืองสมกับเป็นลูกองค์ศาสดา เลย